พื่อที่จะไปรับรถครับ แต่ไม่ใช่รถของพี่ดรีมนะ รถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถที่สร้างชื่อให้ Racespec ครับ รถมันแต่งแล้วมันดีอย่างนี้เหรอวะ มันหล่ออย่างนี้เหรอวะ มันใช้งานได้ดียิ่งขึ้นเหรอ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่างานป้ายยาเป็นงานถนัดของเรา
อันนี้จะเป็นระบบที่ช่วยรักษาให้รถเนี่ยอยู่กึ่งกลางเลนตลอดเลย
ห้ามหลับใช่ไหม
ถามว่าห้ามหลับไหมจริง
สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้เพื่อนอยู่กับพี่ดรีมนะฮะช่อง Racespecwheel เพื่อนแท้คนรักรถเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะฮะเป็น อี พี พิเศษอีกหนึ่ง อี พี นะครับสำหรับวันนี้โอ้โหพี่ดรีมก็ตื่นเช้าเลยนะฮะตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักแปดโมงนะฮะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่โชว์รูมรถยนต์ฮะเพื่อที่จะไปรับรถครับแต่ไม่ใช่รถของพี่ดรีมนะเป็นรถของนะฮะพี่คิวครับนะฮะผู้จัดการร้าน Racespec สาขาศรีนครินทร์นะครับ
สวัสดีครับ ผมคิว Racespec นะครับผม
ซึ่งวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะฮะพี่คิวออกรถ คันใหม่รถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถที่สร้างชื่อให้ Racespec ครับเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะฮะในช่วง สอง ปีหลังนี้นะครับซึ่งแน่นอนจะเป็นรถรุ่นไหนไปไม่ได้นั่นคือ Accord G สิบ แต่ Minor Change ของ Accord G สิบ ก็จริงๆแล้วเนี่ยคนที่รอรถ Minor Change อยู่ก็อาจจะผิดหวังเล็กน้อยซึ่งพี่ดรีมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเพราะว่าจริงๆ Accord G สิบ เนี่ยนะฮะอะไรหลายๆอย่างนะครับที่เขาไม่ได้ให้มาโดยเฉพาะในตัว หนึ่งจุดห้า Turbo พอมันเป็นรถที่เป็นรุ่น Minor Change เนี่ยมันก็น่าจะปรับภาพลักษณ์ปรับหน้าตาไปบ้างแต่ Minor Change ของ Accord G สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยกลับไม่ได้เปลี่ยนหน้าตาเลยแต่ว่าเพิ่มออปชันที่เคยตัดออกนะครับแล้วก็ที่เคยไม่ได้ให้มาที่โดนแบบผู้ใช้ชาวเน็ตนะบ่นกันว่าเฮ้ยลดราคาล้านห้าเนี่ยนะฮะออปชันคุณตัดเยอะไปหรือเปล่านะครับซึ่งตัว Minor Change เนี่ยเขาก็ให้เพิ่มมานะครับบางคนแบบไม่ชอบแต่งรถก็แน่นอนครับซื้อรถออกมาก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับซึ่ง Accord G สิบ เป็นรถที่ใช้ดีมากๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่พี่ดรีมเคยใช้ ต้องบอกนี้ว่าแบบมันเป็นรถที่ภูมิฐานนะครับเติมความลงตัวให้กับรถเนี่ยมันทำได้ไม่ยากนะโดยเฉพาะมีสำนักแต่งดีๆอย่าง Racespec
แน่นอนอยู่แล้วครับ
โอ้โหนะฮะ Racespec ทำให้เห็นแล้วว่าเฮ้ยเราทำให้รถรุ่นนี้คนแบบอยากจะออกแล้วก็มาแต่งมากขึ้นเพราะว่างานป้ายยาเป็นงานถนัดของเรา เพราะฉะนั้นใครที่ขับเดิมๆไม่เป็นหรือว่าหลงเข้ามาดูช่อง Racespec แล้วก็รถมันแต่งแล้วมันดีอย่างนี้เหรอวะมันหล่ออย่างนี้เหรอวะมันใช้งานได้ดียิ่งขึ้นเหรอมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะนั้นคือการตกแต่งเสริมเติมแต่งรถยนต์ของเพื่อนเนี่ยมันเหมือนการเพิ่มเสน่ห์เสริมเสน่ห์ให้รถของเราแล้วก็เพิ่มความโดดเด่นให้รถของเรานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีที่โชว์รูม Honda นะฮะที่พระรามสองครับ วันนี้เราจะไปแสดงความยินดีกับพี่คิวกัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่าพี่คิวออก Accord G สิบ นะฮะ ออกเป็นตัวไหน เราจะได้เอารถของพี่คิวเนี่ยมาวิจัยกันว่าเพิ่มอุปกรณ์ตกแต่งอะไรลงไปในรถคันนี้ได้อีกบ้างนะครับ ดีแล้วฮะจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเอง เพราะว่า รถจริงๆ ตอนที่ออก Accord G สิบ มาตอนนั้นใช้ไปปีเดียว ใจก็ไม่ได้อยากขายนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคือ ด้วยความที่เราอยากได้รถสปอร์ตคูเป้หนึ่งคัน เลยต้องปล่อยรถออกจากบ้านหนึ่งคัน ลองโพสต์แบบ Accord เล่นๆว่าเฮ้ยมีใครสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมั้งลูกค้าแบบโทรมาหา แล้วก็พี่ดิมครับผมอยากได้มาก แล้วก็โอนมัดจำมาเลยทำให้แบบพอเราโพสต์ลงไปแล้ว เราก็ต้องทำตามสิ่งที่เราโพสต์ลงไปนะฮะไม่งั้น ความน่าเชื่อถือมันจะไม่มี เราก็เลย ตัดใจขายไปนะฮะซึ่ง ก็ยังเสียดายอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าเราก็แต่งไปเยอะ แล้วก็เป็นรถที่ใช้ดีแล้วก็ชอบมากๆนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โชว์รูม Honda พระรามสองอีกครั้งเพื่อนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะ ติดตามช่อง Racespec ไว้นะฮะเพื่อนพลาดคลิปดีๆสาระดีๆจาก เรานะจ๊ะ โอเค ไม่เสียเวลาครับ ไปนะฮะ
เรียบร้อยดี
ยังไงดี ไปเบอร์ให้กูด้วยนะ เบอร์ข้างล่างให้กูด้วยนะ ขอบคุณครับ ไป
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย ช้อปปิ้ง หมดตูด หมดตูดแล้วไอ้เหี้ย
เอส อาร์ วี ล้านเจ็ดแล้วพี่
ไม่ถึงแค่วีล้านสอง
ก็เห็นพี่โอนอยู่เมื่อกี้
อ๋อ เชดวีนแพงช่วงนี้ super hybrid เข้าใจว่า super hybrid ไหม
ยอด
โอเคมาถึงแล้วเพื่อนๆนะฮะตอนนี้ก็ใกล้เวลาเลิกงามยามดี
ครับ
นะฮะนี่พี่คิว
สวัสดีครับ
นะฮะ อ่า ทำไมต้องออกสีเดียวกันเนี่ย
อ้าวสีถูกโฉลก
<laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปรับ Accord G สิบ พร้อมกันตอนนี้เหลืออีกสามนาทีแล้วคิว
ครับผมใกล้ได้เลิกละ
อ่าโอเค ใกล้เรื่อยๆเดี๋ยวไปดูรถพร้อมกันครับอ่าตอนนี้เราอยู่ที่นะฮะ
เอาไปไป ไปครับ
Honda พระรามสองนะครับใครที่สนใจอยากจะหารถ Honda สักคันนะครับนี่เลยครับอ่ะให้ พี่เขาแนะนำตัวนะฮะพี่หมูใช่ไหม
พี่หมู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  พี่หมูพี่หมู
อ่า
สวัสดีครับ
อ่าโอเคครับพี่พี่หมูแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ครับผม ได้ครับเซลล์หมูจาก Honda พระรามสองนะครับ ยินดีให้บริการ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถสอบถามแคมเปญและโปรโมชั่นนะครับ ดีๆ จัดเต็มแบบนี้ได้เลยนะครับ
ใครที่อยู่แถวโซนนี้อยากหาศูนย์ Honda แล้วก็บริการดีๆจากพี่หมูก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะฮะโอเค
ครับ
ครับผม
ดูแลดีครับดูแลดี
นะครับ
ครับ
โอเคได้เลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ไปครับ
ครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอ้โห
คันนี้เลยครับ
ชอบไหมครับ ถูกใจสุด
อ๋อ โอเคคันนี้เป็นรุ่นอะไรคิว
อี เอช อี วี Tech
มันก็คือตัวท็อปใช่ไหม
ตัวท็อปสุดเลย
ตัวท็อปสุดเลยให้พี่คิวพาดูได้ว่ามันมีอะไรเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆในตัวนี้บ้าง
โอ้ ไม่รู้เลย
เดี๋ยวไม่รู้เลยนะ
ใช่
นะฮะพี่พี่หมูพอรู้ไหมครับ
อ่า
พี่หมูพอแนะนำได้ไหม
เดี๋ยวแนะนำให้
อ่าโอเคได้เลยครับ
นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะเลยเลิกซะก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงขออนุญาตนะครับ
ฮะ โอเค ได้เลยครับ
นาทีหนึ่งนาทีหนึ่ง
ลูกค้าอ่า
อีกหนึ่งนาทีอ่ะเดี๋ยวมายินดีกับพี่คิวพร้อมกันครับ
หนึ่งนาที
ครับ
เลิกเก้าโมงเก้านาทีฮะอ่าโอเค
โอเค นะครับ
เอาพี่คิวสตาร์ทรถยังอ่ะ
เงียบเงียบมาก สตาร์ทแล้ว
อ่ะอันนี้สตาร์ทแล้วเหรอ
สตาร์ทแล้ว
อ๋อลืมมา
เงียบกริบเลย เดี๋ยวขยับเดินหน้าถอยหลังหน่อย โอเค
ปุ่มนี้ครับ จะเป็นปุ่มเซ็นเซอร์
อือฮึ
เขาจะแจ้งเตือนรอบคัน
ครับไม่ต้องยุ่ง
ไม่ต้องยุ่งนะครับ อันนี้อันนี้กดใช่
ถ้ารำคาญก็ปิด
นะครับ
อืม
ปุ่มนี้ครับ
ครับ
จะเป็นในส่วนของเมนูลัดเข้าไปใช้ Honda Sensing
นะฮะ
และถัดมาตัวนี้ครับ เนื่องจากกรณีรถคันนี้จะเป็น อี เอช อี วี แบตเตอรี่ไฮบริด รถตอนสตาร์ทหรือเคลื่อนที่เนี่ย บางครั้งอาจจะเงียบมาก ผู้เดินทางด้านนอกอาจจะไม่รู้ว่ารถคันนี้ขับมาใกล้เขาละ เขาจะส่งสัญญาณเตือนให้ครับ ส่งเป็นสัญญาณเตือนคนข้างนอกจะได้หลบ
อ๋อต้องเปิดแบบนี้ไว้ไหมครับ
ต้องเปิดทิ้งไว้
อ๋อเปิดทิ้งไว้เลย
นะครับ Head Up Display ครับ ตัวนี้สังเกตนะครับ จะมีเลขโชว์บนหน้าปัดยิงขึ้นบนกระจกเลย ตัวนี้ล้ำสมัย เขาจะโชว์นะครับ อีกหกเมนูหลักขึ้นมาด้วย
อ๋อ
กล้องสองภาพทางด้านซ้ายมือครับ ในกรณีถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ สังเกตนะครับ บนหน้าจอเครื่องเสียงจะมีภาพโชว์ขึ้นมาด้วย หรืออย่างบางทีเราขับทางตรงไปแล้ว เราอยากจะดูว่าซ้ายมือมีรถแซงขึ้นมาไหม กดตัวนี้ดูได้เลย
อ๋อไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวก็ดูได้
ใช่ครับ ไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวก็ดูได้
อ๋อครับ
แจ้งครับ ที่เราเซตตามรถคันหน้า นั่นหมายความว่าสมมุติรถคันหน้าขับที่ความเร็ว หกสิบ
อืม
เราวิ่งมาที่ความเร็ว หนึ่งร้อย เขาจะจับรถของเราเนี่ยชะลอให้เหมือนกับรถคันหน้าครับ
อัตโนมัติเลย
อัตโนมัติเลย
อ๋อ
ความเร็วที่ หกสิบ
ถ้าเราเปิดตรงนี้ไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ หรือถ้ารถคันหน้าชะลอจนถึง
เบรก
ความเร็วศูนย์เลยเบรกเลย รถคันนี้ก็จะเบรกให้ตามเลยครับ
เบรกเราไม่ต้องไปเหยียบเบรกเลยเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ถามว่าถ้าใช้ครบทุกอย่างเนี่ยถามว่าจำได้ไหมดีกว่า
อืม ไม่ได้
ต่อมาครับตัวนี้ แอล แคส
ครับ
นะครับ สังเกตนะครับ เวลาเรากดใช้ปุ๊บเนี่ย จะเป็นรูปเส้นประสองเส้น อันนี้จะเป็นระบบที่ช่วยรักษาให้รถเนี่ยอยู่กึ่งกลางเลนตลอดเลย
ห้ามหลับใช่ไหม
ถามว่าห้ามหลับไหม จริงๆก็อย่าหลับนะครับ จริงๆอย่าหลับนะครับนะฮะเพื่อความปลอดภัย
ครับ
ระบบเขาจะหน่วงพวงมาลัยกลับมาให้
อ๋อครับ
นะครับถ้าในกรณีถ้าเรา
อันอันอันนี้ถ้าขึ้นหน้าจอนี้คือเปิดถูกไหมพี่
อันนี้เราเปิด
แต่ถ้าปิดมันก็จะรูปนี้เลนส์ก็จะหายไป
ใช่
อ๋อ
แต่เงื่อนไขนะครับควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถเนี่ยเขาจะจับอยู่ที่ความเร็ว เจ็ดสิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น
อ๋อต่ำกว่านี้ไม่จับ
น้อยกว่านี้ไม่จับ
มากกว่านั้นไม่จับ
ใช่ครับ
โอเค
นะฮะ
และระบบนี้ปิดได้ไหมครับ สอบถามนิดนึง
ปิดได้ไหมปิดได้ครับเรากดคำว่าเมนออกได้เลยครับ
ครับ
ระบบจะหายไปหมดเลย
อ๋อไอตัวไอสองตัวเนี้ยถ้าหายไปก็คือปิด
ใช่ก็คือเราปิด
อันนี้ขอขอนอกเรื่องของ Accord นิดนึง F ซึ่ง เอฟ อี ก็ทำได้ใช่ไหม Civic เอฟ อี
Civic เอฟ อี ใช่ไหมครับ
เพราะผม
ทำได้
เพราะผมเจอปัญหาเรื่องว่าเราคิดว่าเออเรากดตรงนี้เราปิด
ไอตรงเนี้ย
แต่พอเวลาเปลี่ยนเลนมันก็ยังสั่นอยู่ดี
ครับ ที่ลูกค้าปิดคือเป็นระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถแต่ลูกค้ายังไม่ได้ปิด
อืม อือฮึ
อาร์ ดี เอ็ม ครับ
อ๋อ
จะเป็นระบบแจ้งเตือนและช่วยเหลือเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ
อืมปิดอาร์
อืม
ดี เอ็ม ยัง
อ่า อาร์ ดี เอ็ม คืออะไรใช่ไหมครับ <laughs> โอเค
อือฮึใช่อ่ะเอา Accord เป็นตัวอย่างก็ได้ครับ
อ่าเป็นรูปรถที่มี barrier อยู่กด cursor เข้าไปครับเลื่อน cursor มาเนี่ยครับ อาร์ ดี เอ็ม ตัวเนี้ย
อ่า
ถ้าเราปิดปุ๊บเห็นไหมครับ
มันจะ off
อ่า
อ่า barrier ตัวนี้จะเป็นสีเทา
อ่าขึ้น off
อ่าโอเค
อ่าอันเนี้ย
ชอบไหม
เนอะ
อ่าพี่ชอบไม่ได้ปิด
แล้วก็ ระบบหลักเลย ซี เอ็ม บี เอส ครับ
กันเบรก
ระบบ
ช่วยเบรก
อัตโนมัติเหรอ
เบรกอ่าเบรกกระทันหันอันเนี้ยทำความเร็วที่ห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
อ๋อก็คือออกตัวปุ๊บก็ทำเลยว่างั้นเถอะ
ใช่
อ๋อครับ
นะครับพอถึงห้าปุ๊บเริ่มทำเลย
เรียบร้อยถามว่าจำได้ไหม
ยาวขนาดนี้ รู้ทรงแล้วน่าจะจำแค่เฉพาะเลนวอต
เออ อันนั้นสำคัญสุดเลย ปิดยังไง
วันนี้ผมอาจจะอธิบายของตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ
ครับผมดีมากเลยครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย
นะฮะ
เวลาเราซื้อรถกันอ่ะ บางคนอ่ะ ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
มีอะไรบ้าง
อ่ามีอะไรบ้างอะไรใช้ยังไง
ใช่
โดยเฉพาะรถที่มีเทคโนโลยีใหม่ ๆ อย่าง
Accord อ่ะ
Accord ตัว
อี เอช อี
อี เอช อี วี ตัวนี้ผมยังจำชื่อรุ่นไม่ได้เลยคิดดูแล้วกัน <laughs> ทั้งๆที่แบบที่ร้านเรา
ก็มีเยอะนะ
นะฮะเราขาย Accord เนี่ยน่าจะเยอะแต่ง
ใช่
Accord ที่ร้านเนี่ยก็เยอะมาก
โอ
เพราะฉะนั้นคันนี้น่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารถพี่คิวจะเดิมอีกกี่วันนะครับ
้ครับ
ยังไงขอบคุณพี่มากๆครับผมวันนี้
ขอบคุณที่ผมครับขอบคุณครับ
นะฮะแล้วก็ยินดีกับเพื่อนรักด้วย
โอเค
ครับ
นะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศสวยๆที่นะฮะ
ฮอนด้า
Honda พระรามสองกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Accord G สิบ คันนี้นะฮะเอามายืมรีวิวหน่อยนะเพื่อนนะ
ได้
โอเคจัดไปโอเคครับเดี๋ยวเจอที่ร้านอีกทีเพื่อนไป
ครับผมขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
Look like a guy who can treat me right.
Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive.
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารถพี่คิวจะเดิมอีกกี่วัน